เจ็บปวด โหยหวนนะครับ จมูกเขาก็จะได้กลิ่นคาวเลือดนะครับ ส่วนลิ้นเขาอาจจะ มีรสชาติขมๆ ได้กลิ่นคาวเลือดแล้วก็เหมือนจะสะอิดสะเอียนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือ หูได้ยินเสียงหมูตาได้เห็นภาพหมูที่ถูกเชือด จมูกได้กลิ่นคาวนะครับ ปากในลิ้นก็ สิดสะเอียน เหมือนกับจะอาเจียนออกมานะครับ ส่วนกายก็ถือมีด ที่เข้าไปเชือดนะครับ ก็คือครบ อายตนะภายในทั้งหก ทำให้เกิดเวทนา เขาก็เกิดความทุกข์อยู่นะครับ ก็ เมื่อเกิดความทุกข์ เวทนาก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดตัณหา แรกๆก็อาจจะไม่พึงพอใจนะครับ ตัณหาก็เป็นปัจจัย ทำให้เกิดอุปทาน ส่วนพูดถึงหมูก็คืออายตนะภายนอก หมู หมูหมูมีความ คิดไหมครับ มีความรู้ตัวไหมว่าจะถูกฆ่า แน่นอนนะครับ สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของสัตว์นะครับสัตว์เดรัจฉานนะครับ เขาก็จะมองมาที่คนคนเชือด นะครับ มองด้วยความกลัวความตกใจนะครับ แล้วก็ได้รับความเจ็บปวด ทุกข์ทรมาน ความคิดของหมูน่ะ มีไหมครับ ถึงแม้จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็อาจจะมีความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาท ก็จ้องมองมาที่ คนเชือด หมูก็คงคิดในใจว่าขอให้แกเป็นแบบข้าบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ความคิดก็คือพลังงานที่ไม่สูญสลายไปจากจักรวาล นะครับตามทฤษฎีของ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ ที่เป็นทฤษฎี สัมพันธภาพนะครับ พลังงานไม่สูญสลายไปจากจักรวาลฉันใด ก็ฉันนั้นนะครับความคิดของหมูความคิดของเราก็คือพลังงาน ก็คือสังขารนามขันธ์นะครับ คิดปรุงแต่ง เรื่องในอนาคต หมูก็เกิดความพยาบาท นะครับ ก็ จะแช่งคนฆ่าหมูในใจนะครับ ว่าขอให้แกเนี่ยเป็นแบบฆ่า ถูก การกระทำแบบเดียว กับที่ข้าได้รับ จากแกอะไรอย่างเงี้ย หมูก็เกิดความ เจ็บปวดก็คือเวทนา นะครับ แล้วหมูก็ตายไป แล้วถาม ว่าวันหนึ่งเนี่ยคนเชือดหมูเนี่ย เขาจะเชือดหมูกี่ตัว วันหนึ่งเขาอาจจะถ้าเป็นโรงฆ่าสัตว์ใหญ่นะครับ หรือเขามีคอกหมู มากนะครับคอกหมูขนาดใหญ่เขาอาจจะเชือดหมูเนี่ย วันละไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบ ตัว นะครับ ก็ถามว่า ในยี่สิบตัวในหนึ่งวันนั้นน่ะ การกระทำก็แบบเดียวกัน